ครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับแบทบ้านทุ่มนะครับเมื่อวานนะพี่น้องเมื่อวานมานะครับผมพาไปเบิ้งบรรยากาศนะครับของตลาดสดภูเวียงนะครับว่ามันคึกคืนสำเร็จนะพี่น้องเพราะว่าบุญประเพณีอีสานบ้านเฮานะพี่น้องบุญข้าวสากเนี่ยนะครับพี่น้องคึกคืนแห้งนะคนหลายแห้งนะพี่น้องเพราะอ่าพี่น้องอ่านตั้งพากันไปจับใจใจซอยเนาะไปซื้อของนะครับเมื่อวานเมื่อนี้นะครับเป็นมื้อบุญแล้วนะครับผมประเพณีบ้านผมนะครับเป็นเทศประมาณเก้าโมงนะครับพี่น้องอ่าเพราะช่วงเช้าเพิ่นก็จะมาวัดปกตินะครับแล้วก็ช่วงเก้าโมงเพิ่นก็จะมาเฮ็ดพิธีนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวจะพาขึ้นไปเบิ่งบรรยากาศบนศาลานะพี่น้องตอนนี้คนเริ่มมาหลายแล้วนะครับว่าเพิ่นสิเฮ็ดจังไดเนาะโอเคนะครับพี่น้องเดี๋ยวเราขึ้นไปเบิ่งด้านบนกันเลยครับผม นี่นะครับคนเริ่มมาหลายแล้วพี่น้องเบิ่งรถนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวขึ้นไปดูบรรยากาศด้านบนดีกว่านะครับ เบิ่งหลายบ่หลายเบิ่งเกือบพี่น้อง หลายแฮงนะครับผม เพิ่นก็จะห่อเป็นอยู่บ้านนะครับมันจะเอิ้นว่าห่อข้าวน้อยห่อข้าวใหญ่นะพี่น้องห่อข้าวใหญ่นี่เราสิ เอาไปจัดนะครับจัดไว้สำหรับถวายพระนะครับส่วนห่อข้าวน้อยนี่เราสิเอาไปยายนะครับพี่น้องแล้วก็จะมีเป็นเป็นต้องน้อยๆนะครับอันนี้แล้วแต่ผู้ใดสิเฮ็ดหลายเฮ็ดน้อยนะครับ เป็นสามห่อห้าห่อเจ็ดห่อนะครับพี่น้อง นี่นะครับบรรยากาศด้านบนนะครับ คนเริ่มหลายแล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งหม่องที่ว่า เพิ่นเอาข้าวสากนะครับมารวมกันไว้นะครับ นี่นะครับพี่น้อง หม่องนี้คือหม่องที่เราสิเอามารวมกันไว้นะครับเพื่อสิให้พระเป็นเฮ็ดพิธีเนาะพี่น้องก่อนเอาไปยายได้นะครับเพิ่นเอิ้นว่าการอุปโลกนะครับอุปโลกข้าวสากนะครับ โดยพระเพิ่นจะเป็นคนเฮ็ดพิธีให้นะครับพี่น้อง นี่นะครับผมโอ้หลายแฮงนะครับพี่น้องเบิ่งดู จะเป็นหยังเป็นหยังนะครับ ในลักษณะมันก็จะเป็นห่อประมาณนี้นะครับ นี่ครับผมแล้วก็จะเตรียมน้ำมาสำหรับหยาดพร้อมนะครับ นี่ครับส่วนด้านนี้เรียกว่าห่อข้าวใหญ่นะพี่น้องเพิ่นสิเตรียมไว้นะครับสำหรับถวายพระนะครับนี่ทางผู้เฒ่าเพิ่นก็จะมาเตรียมนะครับจัดใส่พระไว้เนาะพี่น้องเพื่อเอาไปถวายพระนะครับผม นี่บรรยากาศคึกคืนเลยครับกำลังยากกันเลยช่วงนี้ นี่ครับผม นี่ครับส่วนเบิ่งคนเริ่มมาหลายแล้วนะพี่น้อง นี่นะครับเพื่อรอ พระเพิ่นมาเฮ็ดพิธีให้เนาะโอเคนะครับเดี๋ยวเรารอพระขึ้นมาเฮ็ดพิธีแล้วเราก็จะไปยายกันพี่น้องบัดนี้ ครับพี่น้องสำหรับพี่น้องภาคอื่นนะครับที่ยังบ่ฮู้ถึงความสำคัญนะครับของประเพณีบุญข้าวสากนะพี่น้องผมสิบอกให้ฟังคร่าวๆนะครับก็คือตามความเชื่อนะครับมื้อนี้เป็นสิเป็นมื้อที่ อ่านรกนะครับเพิ่นสิปล่อยบรรพบุรุษนะครับผีบรรพบุรุษญาติพี่น้องนะครับ กลับมาบ้านนะครับ หน้าที่ของเขานะครับ คนที่อยู่นะครับ ก็คือต้องเตรียมข้าวปลาอาหารเนาะพี่น้องผลหมากรากไม้หมากพลูบุหรี่นะครับ หรือว่าอิหยังก็ได้นะครับที่เขาอยากให้เพิ่นกินเนาะพี่น้องเนาะเตรียมไว้เป็นห่อนะครับ เพื่อที่สิเอามาให้เพิ่นเนาะพี่น้อง ตามความเชื่อของภาคอีสานนะครับพี่น้องจากนั้นนะพี่น้องสมมติเขาเตรียมให้ญาติพี่น้องเขาแล้วนะครับเขาสามารถเตรียมให้แบบว่าผีที่เพิ่นบ่มีญาตินะครับ หรือว่าพี่น้องพี่น้องผู้ใดแบบเพิ่นบ่มีญาติใช่ไหมพี่น้องหรือว่าเป็นพวกผีตายโหงตายหยังที่อยู่ตามโค้งตามถนนหรือผีไร่ผีนาใช่ไหมพี่น้องพวกคนอีสานนะครับเพิ่นก็จะเอาไปใหญ่น้ำอ่าให้น้ำนานะครับ เพื่อเป็นการตอบแทนผีที่เพิ่นเฝ้าดูแลพื้นที่ให้เฮาสินะพี่น้อง นี่นะครับ หลังจาก เดี๋ยวเราสิเอาไปยายกันนะครับ นี่นะครับ ก็จะอยู่เป็นจุ่มนะครับใช้พี่น้องไผใช้พี่น้องมันนะครับพี่น้อง ตามเงาไม้เงาไหลนะครับ นี่นะครับ
สิลิ้นเด้ ถ้าขับ ยายท่านเด้อก้อยเด้อก้อยเด้อ
อืมยอดก้อย <laughs>
ก้อย ก้อยเด้อก้อยเด้อ มันเมาแล้ว มันเมาแล้ว เอาแล้ว นี่ข้างในในที่เรา